สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ครับ วันนี้พาเพื่อนๆ มาชมต้มส้มรวมมิตรปลากระบอกนะครับ นี่ครับ วิธีทำก็ใช้น้ำส้มนะครับ เป็นน้ำส้มจี๊ดนะครับ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายลงไปนิดนะครับ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยเพื่อชูรสนะครับ ใส่ขมิ้นลงไปนะครับ พร้อมด้วยกระเทียมเล็กน้อยครับ นี่ครับ เมื่อน้ำเดือดครับ ก็ใส่ปลาลงไปครับ ตบตะไคร้ลงไปนิดนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมครับ แค่นี้เพื่อนๆ ก็จะได้ต้มส้มรวมมิตรปลากระบอกแล้วนะครับ หอมอร่อยครับ รสชาติเด็ดเลยครับ นี่ครับ ลุงบุญก็ทำเสร็จก็มาชิมดูครับ การันตีครับว่าอร่อยครับ ต้มส้มรวมมิตรปลากระบอกครับ